สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับนี่ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับรีบเกม free fire free fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับตอนเที่ยงคืนนะครับซึ่งก็มาแล้วนะครับเป็นลูกซองอัปเกรดหรือว่าลูกซองอัพเลเวลนั่นเองนะครับที่หลายๆคนรอเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เหมาทั้งตู้เท่าไหร่นะครับวันนี้ก็จะมี top up ด้วยนะรับหินอัปเกรดนะครับเติมครบ599นะครับรับไปเลยรวมๆก็100โทเค็นนะครับ นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็วันนี้ยังไม่หมดนะครับแลกอะไรชุดฮีโร่ฟรีอีกนะครับโอ้โห โคตรเยอะนะครับเดี๋ยวมาดูกิจกรรมหน่อยแล้วกันนะครับบอกเลยว่าสุดจริงนะครับนี่ login แล้วก็รับบัตร2ชั่วโมงอะไรอีกแบบเยอะมากๆนะครับเนาะตามเพื่อนกลับมาอีกนะครับกิจกรรมแบบ เยอะมากนะครับผมเนาะคือแบบกิจกรรมแบบโคตรเยอะนะครับเดี๋ยวอัปเดตน่าจะมาประมาณตอนเช้าแหละผมว่านะ ตอนเช้านะครับทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดู ตอนเที่ยงคืนก่อนนะครับวันนี้เนาะก็คือ top up นะครับนี่เลยนะครับ top up ก็ประมาณ100โทเค็นเนาะนะครับ599นะครับเติมครบเนาะแล้วก็ได้คาตานะด้วยนะครับใครที่ไม่ได้เติมก็คุ้มเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ในตู้สุ่มนะครับ Lucky Royale นะครับ8ทีการันตีถาวรนะครับส่วนตัวพี่บอมมีเลเวล1แล้วนะครับ ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีหน้ากากนะครับตรงนี้เนาะให้เราเลือก2อันนะครับผมตึกตึกตึกออกไปนะครับแบบนี้เนาะให้เราสุ่มนะครับทั้งหมดนะครับกี่เพชรนะครับเดี๋ยวผมขอคำนวณให้ทุกคนเนาะ9บวก29บวก49บวก99บวก199บวก299บวก399บวก499 1582ครับผม1582นะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะ1582เนาะก็สามารถสุ่มได้ในราคา9เพชรนะครับส่วนตัวก็มีแล้วแหละนะครับนะครับก็ถ้าจะอัพนะครับพี่บอมก็ต้องไปที่ร้านค้านะครับแล้วก็ซื้อกล่องนะครับ กล่องมันนะครับน่าจะยังไม่มาแหละทุกคนน่าจะตอนนี้น่าจะยังไม่มานะครับสำหรับตัวอัปเกรดตัวนี้เนาะ นะครับน่าจะโทเค็นน่าจะยังไม่มาหรือเปล่าเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไง มาแล้วนะครับกล่องละ50เหมือนเดิมนะครับซึ่ง ถ้าเราถามว่า จะหลายคนน่าจะถามนะครับอาวุธอัปเกรดตรงนี้ สมมติว่ายอมตันตรงนี้นะครับเราไปแปลงนะครับ แต่กล่องตรงนี้ แบบนี้นะครับแปลงแล้วนะพี่บอมแปลงแล้วนะ แล้วก็อันนี้เอาไปแปลงนะครับ แล้วถามว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอัปเกรดตัวนี้หรือเปล่านะครับเนี่ย อัปเกรดตัวเนี้ยนะครับเราได้มา3มา100โทเค็นใช่ป่ะทุกคนนะครับ100โทเค็น โอ้100โทเค็นก็พันเลยนะ1,000เพชรได้ฟรีมาอัพมา100โทเค็น โอ้ได้ประมาณเวล3มาทุกคนนะครับอุ้ยถือว่าดีเลยนะเวล3มาทุกคนนะครับเติมครบ599เนาะก็ถือว่าโอเคนะครับ เราจะมาไขข้อสงสัยตรงอัปเกรดก่อนละกันนะครับ แต่งตัวนะครับ แล้วก็ไปที่กล่องเนาะ นะครับ ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ มาไขข้อสงสัยตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ไปที่กล่องนะครับ มีหรือเปล่า ถ้ามีนี่ถือว่าดีเลยนะทุกคน เฮ้ย ยังไม่มีใช่ไหมทุกคน โอ้ นี่คือกล่องเก่าเลยนะทุกคน เนี่ย เกรดมังกรเขี้ยวฉลามเนี่ย มายัง มายัง อัพมายัง อัพมายัง ยังไม่มาเนาะทุกคนเนาะ มีอะไรบ้างเนี่ย มีบูย่าเดย์ มี อันนี้คืออะไรของฟาร์มาร์ทเนาะ XM8 อันนี้เป็นลูกซองยาวนะครับ ยังไม่มานะทุกคน เฮ้ย แต่มันมี เฮ้ย แต่มันเยอะจัดเลยอะทุกคนนะครับ AK มันซ้ำแน่เลยทุกคนนะครับ ถ้าเราเลือกดูทุกคนดูเอาแล้วกันนะครับ ยังไม่มานะ โทเค็นตัวหลักยังไม่มานะครับ โอ้ยถ้ามานี่คุ้มเลยนะครับ ทุกคนเปิดตัวนี้ได้อีก100โทเค็นอะ โคตรจะคุ้มอะนะครับ นะครับ เดี๋ยวรอมันอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวมาแน่นอนอะพี่ผมว่านะ เดี๋ยวรออัปเกรดน่าจะได้นะครับ รออัปเกรด รออัปเกรดนะฮะ รออัปเกรดนี่คือน่าจะได้นะครับเนาะ เพราะว่ามันเพิ่งมาวันนี้ไง มันต้องเป็นโทเค็นตัวนี้นะครับ ทุกคน โอ้ นะครับ น่าจะยังไม่มานะครับ ต้องสุ่มเองนะครับ เนี่ย ในร้านค้าเนี่ย ต้องเป็นกล่องสุ่มนะครับ ซึ่ง กล่องสุ่มเนี่ยนะครับ ก็ในราคา50เพชรนะครับ ต่อ1กล่องเนาะ มีสูงสุดก็10โทเค็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต่ำสุด3เนาะ ถ้า3นี่ไม่คุ้มต้องได้5ขึ้นนะ เพราะว่ามันตกละ10โทเค็น10 บาทนะครับ เนี่ย ซื้อเยอะๆ มีส่วนลดนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ แบบนี้เนาะ ก็หาซื้อกันนะครับทุกคนนะครับ ในราคาย่อมเยานะครับ 70 กล่องน่าจะคุ้มนะครับ 60 กล่องนะ น่าจะคุ้มสุดนะครับ เฮ้ย ยังลด200อยู่เหรอ เกินไปเปล่าทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มันลดเยอะขนาดนั้นเลย นี่ไง 40 กล่องนะครับ ครั้งละ 40 น่าจะคุ้มนะครับ 40 กล่องน่าจะ 1,300 นะครับ เนี่ย 1,300 1,300 เนี่ยทุกคน เราใช้ส่วนลดได้นะครับ เนี่ย ส่วนลดก็ไปซื้อนะครับ แลกซื้อ มันเป็นวิธีซื้อคุ้มๆอยู่แล้วนะทุกคนน่าจะรู้นะครับ เนี่ย ส่วนลดนะครับ ไปซื้อได้นะครับ นี่นะครับ คุ้มมากๆนะครับ พี่บอมยังไม่ซื้อนะครับ เดี๋ยวขอ พี่บอมมีเทคนิคการอัพอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอาจจะมาสอนในคลิปหน้าสำหรับในการ อัปเกรดเลเวลนะครับ ซึ่งหลายๆคนน่าจะชอบนะครับ แต่เนี่ยก็อัพเลเวลได้นะครับ ก็จะเป็นท่า7โคตรสวยนะครับ นะครับ โคตรเท่เลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอัพให้ดูแน่นอนนะครับ น่าจะเอาอยู่แหละทุกคนนะครับ บอกเลยว่าแค่ถึงเวล6ก็ถือว่าเจ๋งแล้วเนาะ แต่เวล7เนี่ยมันได้ท่าทางนะครับ โอ้โห โคตรเท่นะครับทุกคน ซองควางนี่เป็นอะไรที่เราใช้อยู่แล้วเนาะ นะครับ เดี๋ยวจัดมาให้ดูนะว่าจะใช้แค่หมดกี่เพชรแบบประหยัดนะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สรุปแล้วก็คือยังใช้โทเค็นเก่าไม่ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมหลักๆนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ยังว่าน่าจะชอบกันนะครับสำหรับ การที่เราแบบว่าได้ของฟรีได้ของฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนหรือว่า อัปเกรดมาใหม่นะครับก็หลายคนชอบนะครับก็จะมาอัพแบบนี้ให้เรื่อยๆแหละนะครับเที่ยงคืนเลยเป๊ะเลยนะครับก็ลงช้ากว่าช่องใครก็ขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เห็นไหม tipme.com นะครับเข้ามาได้เลยนะครับกดจึ๊ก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 ปิดไปแล้วก็เติมเกมได้หมดเลยหลักๆก็ Free Fire เนาะ ก็กรอก UID ไปนะครับง่ายๆครับผมนะทุกคนนะครับเนี่ยกรอกลงไปสมมติอ่ะ แบบนี้นะครับปิดนะครับเราเติมได้เลย10 บาท20 บาท50 บาทจนถึง1,000 บาทนะครับ นะครับโคตรสุดๆนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับประมาณนี้เติมได้หมดเลยว่าจะเป็นบัตร Garena หรือว่าบัตร Wallet หรือว่าบัตรในเซเว่นอ่ะTrueMoney ก็ได้หรือว่า K Plus แล้วแต่เรานะครับแต่แนะนำให้เติมตรงนี้กับตรงนี้นะครับจะได้โบนัสนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้เนาะอย่าลืม